น่ากินอยู่บ่จ้า โรยพริกน้ำปลามาด้วยค่ะทุกคน เบิ่ง แซ่บเข้มข้น ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องครับ กินข้าวแซ่บกับน้ำหวานเด้อค่ะ วันนี้ได้ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะทุกคน ตอนใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องค่ะ 30 บาทค่ะถ้วยนี้ 30 บาทจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ตอนใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ น่ากินอยู่บ่จ้า โรยพริกน้ำปลามาด้วยค่ะทุกคน เบิ่ง ตอนใหญ่ๆ จ้ะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ ซื้อข้าวสวยค่ะทุกคน สองห่อพุ้นเด้นี่ แล้วก็น้ำซุปค่ะทุกคนค่ะ มีหัวไชเท้าคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศเด้อค่ะ ข้าวหวานเด้อค่ะ มาเด้อครับ น้องไตตันเด้อ มื้อเช้าป้อนข้าวน้องไตตันมากจ้ะ มาเฮ็ดงานสวยเติบจ้ะ มื้อเช้านี้ เพิ่งกวาดร้านแล้วพี่น้องคะ ตอนนี้ประมาณ 10 โมงแล้วล่ะค่ะ มาพี่น้องคะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกชิ้นใหญ่ๆ เลยจ้า มาเด้อค่ะ ข้าวเช้าค่ะพี่น้องค่ะ กรอบ กรอบ แซ่บเข้มข้น เอาน้ำค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ เอาน้ำโรย นี่ค่ะพี่น้องคะ คำใหญ่ๆ ค่ะ หัวไชเท้านุ่มๆ ใหญ่ทุกชิ้นจริงๆ ค่ะทุกคน เมื่อคืน นอนเว้ากับพ่อน้องไตตัน อยากมีเฮือนของเจ้าของเด้เนาะพี่น้องค่ะ นอนเว้า อยากมีเฮือน อยากผ่อนเฮือน อยากหาเฮือนที่มันแบบว่าราคาที่เจ้าของสู้ได้นะคะพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องค่ะ น้ำหวานคิดนะ น้ำหวานคิดไปข้างหน้าพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง คิดว่าน้องไตตันใหญ่ไปนี่ น้องไตตันสิมีเฮือนอยู่บ่ สิมีเงินสิมีหนี้บ่ เพราะว่าซุมื้อนี้อยู่น่ะ ก็บ่แม่นเฮือนเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเฮือนของแม่พ่อน้องไตตัน เลยคิดอยากมีเฮือนมีซานไว้ให้ลูก ยามเฮาบ่อยู่ลูกเฮาอยู่จั่งใดอะนะ เอาแบบว่าผ่อนพอเจ้าของอยู่ได้นะค่ะ บัดนี้ ตอนเฮาสิมีเฮือนเฮาก็ต้องมีดินก่อนบัดนี้ เห็นบ่ มันก็หลายอย่าง บ่พากันเว้าก็พากันแบบคิดว่าจั่งใดชีวิตไปข้างหน้า น้ำหวานนั่นคนคิดหลายค่ะ เป็นคนคิดเยอะมากๆ คิดนำลูกอันหลาย ย้านเขาบ่มีหม่องอยู่ เบิ่ง ตอนใหญ่ใหญ่พี่น้อง อยากได้เฮือนแบบว่า บ้านพร้อมที่ดิน แบบว่าเฮือนบ่ต้องใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่ามีเงินว่าก็ค่อยๆ เฮ็ดเอา สิเฮ็ดเอาดอก ขอแค่ว่าบ้านพร้อมที่ดิน แต่ว่าเงินเดือนก็บ่ได้พอหมื่น ก็อยากแบบว่าผ่อนเดือนละ 3,000 จังซี้นะ ผ่อนเดือนละ 3,000 ประมาณนี้พี่น้องคะ ที่ละวานไว้เด้ แต่มันน้อยแฮงพี่น้องคะ ที่มันจะมีเนาะ บางคนก็นอนหา หน้าเพื่อนน้ำนุ่มก็ไม่ค่อยมีค่ะ บ่มีดอกพี่น้องคะ ไผสิให้ผ่อนเดือนละ 3,000 เพิ่นสิเบิดงวดแม่นบ่ล่ะ อยากได้อยู่พี่น้องคะ พอได้อยู่เฮือนเจ้าของ ตอนทันมีลูกก็บ่ได้คิดถึงจังซี้ดอกค่ะ ตอนทันมีลูกกันบ่ หาเงินให้มีกินมื้อหนึ่งนี่ ให้รอด พอมีลูกแล้วมันต้องมีทุกอย่าง ไม่ใช่ว่ามีทุกอย่างหรอกค่ะทุกคน เราต้องมีไว้ให้เขานะแม่ เพราะว่าหนูบอกอยู่ไสก็ได้ แต่ลูกเฮาเด้อล่ะ คนเฮาจะอยู่ได้เฮิงส่ำใด เผ็ดจ้ะพี่น้องคะ เผ็ดอร่อย เผ็ดแซ่บ มันชิ้นใหญ่ค่ะพี่น้องคะ ต้องแบ่ง ว่าคนคิดหลายแฮง คิดจนปวดหัว คือเมื่อคืนก็นอนคิดอยู่เบิดคืน อันนี้คิดเด้ มันจะคิดอันใดอันหนึ่งเข้ามาในหัวสมองนี่ มันคิดแต่นั่นแหละค่ะ เฮ็ดได้สิรวยคือเขา ในวันนี้ต้องการแค่แบบว่าบ้าน ต้องการแค่เฮือน ชีวิตนี่ค่ะ บ่ขอหยังหลายค่ะ มีเฮือนไว้ให้ลูก ยามลูกใหญ่ ให้ได้ถืกรางวัลที่หนึ่งคือเขาเนาะค่ะพี่น้อง แต่บ่ซื้อเลขเด้ แต่บ่เคยซื้อจักเทื่อ เบิดจ้ะพี่น้อง เกลี้ยง เอาเฮียเสียดาย คำสุดท้ายทุกคนค่ะ มื้อนี้แซ่บๆ กรอบ น้ำซุปหน่อยนึงค่ะ ซดล้างปากก่อน มีกล้วยค่ะพี่น้อง โอ้ มีกล้วยว่าซั่น มีบักส้ม ล่าสุดเห็นบักส้มเป็นกล้วยแล้วบัดนี้ ปัจจุบันก็ว่าสิไปเช่าเฮือนอยู่บ่ โอ้ ไปเช่าห้องอยู่บ่ ความคิดนะ พ่อตั้งว่า ไปติล่ะ แต่สิไหวอยู่บ่ เพิ่นว่า <laughs> แต่เฮาไปเช่าห้องอยู่นะคะ ก็ความสบายใจของเรานะ แต่มันก็เงินค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างต้องใช้เงิน เงินอีหลี ตื่นมาแปรงแข้วนี่ ยาสีฟันนี่ ถ้าบ่มีนี่ก็ต้องซื้อกับเงิน แม่นบ่จ๊ะ คิดไปแต่ละ ตื่นมาบัดนี้ลูกกินข้าวกับหยังน้อบัดนี้ แต่พ่อน้องไอตันแต่ละค่ะไปซื้อบัดนี้ ก็เงินอีกคือเก่า แล้วสระผมก็เงิน อยู่ได้บ่คนเฮาบ่สระผม ก็ต้องสระ เฮ็ดงานนี่ ปล่อยหน้าโทรมมาได้บ่ ได้ค่ะ แต่เราต้องให้เกียรติ เราต้องรักสวยรักงามนำ ใครที่อยู่แบบที่หวานบอกไปเนาะ ใครที่อยู่แบบคล้ายๆแบบน้ำหวาน คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เผื่อมีไอเดียดีๆมาแชร์กัน มีแต่อยากมี อยากมีนะคะพี่น้องคะ ก็จะนั่งมาด้วยกันคนเดียว แต่ตอนนี้เพิ่นยังน้อยอยู่ ใหญ่ไปฮู้จักความ ฮู้จักอยู่ห้องได้ผู้เดียว ก็สิลองไปหาเช่าห้องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านมันไม่ดีนะ แต่มันหลายคน หลายคน หลายแบบ หลายคนนะคะพี่น้อง ถ้าใครอยู่บ้านหลายคนก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะทุกคนค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนี้แหละจ้ะ มาเว้าเม้าท์มอยให้ฟังพี่น้องคะ ถ้าใครมีไอเดียดีๆ ก็มาแนะนำกันได้นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกแซ่บคักจ้ะพี่น้อง มีแต่ตอนใหญ่ให้บ่าวหวานกินหั่น ข้าวสองถุงกับเบิดจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> แซ่บคักจ้ะพี่น้องค่ะ ถ้ามีอันเนี่ยแซ่บๆ สิมากินให้เบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้ำหวานแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ